มีคนมาถามครูเคทว่า ครูเคทคะจะทำธุรกิจแบบไหนดีที่จะไม่ให้เจ๊ง เพราะในสถานการณ์แบบนี้เนาะเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ย ถ้ามาถามครูเคทนะ ครูเคทอาจจะเป็นจำนวนกลุ่มน้อยที่มี mindset แบบนี้ แต่ก็อยากจะแบ่งปันให้ฟังละกัน ข้อที่หนึ่งเลยคือ คุณต้องหาหลักฐานที่จะทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จ คือคนส่วนมากเนี่ยจะมองหาความเป็นไปไม่ได้ ครูเคทกล้าพูดเลยว่าถ้ามีหนึ่งร้อยคนเนี่ย คนที่จะหาความเป็นไปได้เนี่ยมีแค่สามคน อีกเก้าสิบเจ็ดคนเนี่ยเขาจะเสียเวลาไปกับการที่นั่งหาข้อมูล ว่าถ้าเขาทำอันนี้เขาจะประสบความสำเร็จไหม คนอื่นเขาขายกันยังไง คือพยายามที่จะเก็บสถิติ อืม ครูเคทบอกเลยว่าธุรกิจของครูเคทแบรนด์เสื้อผ้าครูเคทเนี่ย ครูเคทไม่เคยไปนั่งหาข้อมูลว่าแบรนด์ไหนทำยังไง ไม่เลยอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าไม่ใช่เพราะว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น มันมาข้อที่สอง การเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย ถ้ามันเริ่มต้นแค่เพราะความอยากเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะต้องหา motivation ของคุณให้ได้ ในการเริ่มทำธุรกิจ อย่างยกตัวอย่างของครูเคทเนอะ ครูเคทอยากจะช่วยเหลือครอบครัว ครูเคทมี motivation คือความรัก เท่านั้นเองทุกคน แล้วครูเคทก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าครูเคทจะทำแบรนด์เสื้อผ้า ถ้าให้ครูเคทแนะนำเนอะ ครูเคทอยากให้ทุกคน deep down ลงไปนิดนึง พอครูเคทเอาตัวเองออกจาก comfort zone ได้ละ ในการที่เป็นนักดนตรีแจ๊สใช่ไหม ครูเคทมาทำธุรกิจออนไลน์ สามปีแรกครูเคทไม่ได้เงินนะทุกคน พอคุณได้ขยับอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันจะมีเบาะแสเข้ามา เช่นครูเคทแต่งตัวแบบนี้ คนก็จะมาถามว่าเสื้อครูเคทซื้อที่ไหนคะ กางเกงครูเคทซื้อที่ไหนคะ ไอ้สิ่งพวกเนี้ยที่คนมาถามคุณแล้วมันเป็นอะไรที่คุณแบบ เออมาข้อที่สามเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณมีหัวใจที่อยากจะแก้ปัญหาให้เขา บางอย่างเสื้อผ้าที่ครูเคทใส่มันไม่ได้มีขายแล้วในปัจจุบัน จะทำยังไงอะ เดี๋ยวฉันทำให้ละกัน จุดเริ่มต้นของครูเคทมาจากไอ้กางเกงยีนทรงมามเนี่ยแหละ เดี๋ยวครูเคททำให้เองเลย ทำล็อตแรกเลยกางเกงยีนทรงมามอย่างเดียว สองสีสีเข้มกับสีอ่อน แล้วทำมาแบบห้าร้อยตัวขายหมดเกลี้ยง ฟังแบบนี้ทุกคนโอ้โหก็ครูเคทโชคดี ไอ้ล็อตแรกก็มีปัญหาจ้ะ <laughs> ข้อที่สี่คือคุณจะต้องเข้าใจว่าปัญหาคืออาวุธที่จะทำให้คุณเติบโต ปัญหาคือบททดสอบหนึ่งที่จะวัดใจคุณอะว่าคุณจะสู้กับมันต่อไหม พอครูเคทเจอปัญหาเนี่ยไอ้ล็อตแรกเนี่ยมีปัญหานะทุกคนหนักมาก ต้องแก้ทั้งล็อต แล้วต้องทำแบบ โอ ที อ่ะ ครูเคทต้องจ่ายเงินให้กับทางโรงงานด้วยนะ ทำ โอ ที แชร์กัน ก็ต้องทำแปลว่าอะไรต้นทุนเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องแลกแลกอะไร แลกใจ ให้กับลูกค้า ฉันจะต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เนี่ยแหละมาข้อที่ห้า คุณจะทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ perfect เลยนะ แต่ข้อที่ห้าคุณไม่มีนะ คุณตกม้าตาย หัวใจความรักความเมตตา ลูกค้าคือคนในครอบครัวของคุณ คุณคิดแบบนี้เลย คุณอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขา ครูเคทมี mindset แบบนี้กับลูกค้าทุกคน ครูเคทไม่ได้บอกว่าแบรนด์ครูเคทนั้น perfect ที่สุดในตลาดครูเคทไม่ได้เรียนจบแฟชั่นดีไซน์แต่ครูเคทมี potential หรือมีความสามารถเนี่ยเนาะศักยภาพที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆ แล้วสามารถที่จะแกะแล้วรู้ได้ว่าเสื้อผ้าที่ครูเคทขึ้น pattern ตอนเนี้ยมันโอเคแล้ว หรือมันยังไม่โอเคแล้วทำไมครูเคทมองออก มันก็มาจากประสบการณ์ที่ครูเคทเคยเป็น consult ที่ช่วยเหลือผู้หญิงในการปรับบุคลิกภาพ ข้อสุดท้ายคือ คุณไม่ต้องเสียดายเว้ย ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรมาก็แล้วแต่ หรือคุณจะเก่งกาจสามารถอะไรก็แล้วแต่ในองค์กรเป็นระดับผู้บริหาร แล้ววันนี้คุณตัดสินใจจะออกมาทำธุรกิจเนี่ย skill บางอย่างที่มันติดตัวคุณมาตั้งแต่สมัยเรียน ตอนสมัยเรียนไอ้ครูเคทอ่านโน้ตมาเยอะมากเลยดนตรีคลาสสิกตอนสมัยเรียนครูเคทมีทักษะการมองที่ลึกซึ้งครูเคทก็ใช้สายตาตัวเองในการมองเสื้อผ้า ซึ่งมันแบบ กลายเป็นง่ายไปเลย อย่าไปคิดลบ อย่าไปคิดน้อยใจ อย่าไปคิดเสียดาย ทุกอย่างมันจะ flow ไปเองครูอาจจะไม่ได้สอนเหมือนคนอื่นเขานะ แต่ครูเคทรู้เลยว่าสิ่งนี้มันเป็นรากฐานที่มั่นคงทำให้ธุรกิจแบรนด์ครูเคทเนี่ย มีลูกค้าทั้งในประเทศต่างประเทศเข้ามาซื้อจำนวนมาก เกินกว่าที่ครูเคทได้คาดหวังไว้จริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจและส่งความรักให้กับนักธุรกิจหน้าใหม่ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ทุกคนที่อยากจะทำธุรกิจในอนาคต รวมถึงคนที่กำลังทำธุรกิจทุกคนด้วยค่ะ